มันจะหมูไว้
เจ้าก็น้ำเต็มมาตี
อ๋อมันก็บ่พอคือกันมันก็บ่มีคือกันแต่ว่ามันเหลือน้อยๆ
อันนี้น้อยมันก็ขาดที่ไปหาตัว
เดี๋ยวนี้สองพัน
สวัสดีค่ะ แนวทางหุ้นวันนี้นะคะ หุ้นวันที่
ปล่อยป่าบ่
ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
หมูก็มีอยู่มัน
ก็จะมีเลขดังนี้นะคะ สองศูนย์ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม ห้าศูนย์ ห้าสาม หกหนึ่ง หกสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดแปด แปดเก้า และเก้าหก นะคะ
ไปที่แล้วมันต้องเอาไว้กินมือมือกินมือนี่แหละจะเอามาหมด
เลขที่เน้นในวันนี้ก็คือ สี่ศูนย์ และก็
บ่ใครออกหรอก
แปดเก้า แล้วก็ เก้าหก นะคะ เด่น ศูนย์ กับ เก้า นะคะ เพื่อนๆ
มันบ่ออกมันเป็นที่
ที่มี ศูนย์ ก็จะมี สองศูนย์ สี่ศูนย์
มันโอนให้อยู่
และ ห้าศูนย์ ค่ะ
ว่าเขาก็เหลืออยู่ตัว เขาไปให้มันก็สองพัน
ส่วนที่มีเลข เก้า ก็จะมี
เจ้าไปโดนบ่
เก้าหก และ แปดเก้าตัวที่เน้นเลยนะคะ
บ่โดนเราไปปล่อยกุ้ง กุ้งน้ำเอา
เอ้ยบ่ได้ดอก
บ่ได้ไปโดนมานั่น
กุ้งตายเจ้าไปแป๊บเดียวอ่ะ
ตายจังไหนปล่อยไว้หน้าแล้ว ตายไหนมันมีน้ำ
เจ้าอย่าลืมซื้ออีปูไม่กดจะอีตัวเลย
ปูนบ่มันแล้วมันน้ำ
บ่มันก็เอาเอาเอาประกอบมาพ่อมันตามให้ประกอบ
เด่น ศูนย์ กับ เก้า นะคะ มาลุ้นกันนะคะ
มันในร่างกายสิบกว่าแม่
หุ้นวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ปูน้อยแกงแซ่บด้วยเนาะผสมเนื้อน้ำ ที่คม น้ำสมมูลหมด
เลขสี่ของเราก็มีอยู่หลายเลขนะคะเพื่อนๆ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม และหกสี่ อ๋อ เจ็ดสี่ ด้วยค่ะ เลขสี่ของเราหลายตัวเลยเหมือนกันค่ะ
คนธรรมดามันเขาไม่ได้สนใจหรอกป่า เขาบอกเลยนะ
วันนี้ก็เอาแนวทางหุ้นมาให้เพื่อนๆชมเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่มาชมเลขเด็ดด้วยกัน ไว้พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปกันมากจะแผลกับหา มันเรียกว่าพวกเขา ปลูกต้นไม้เขาตัด นายด็อกเตอร์